สวัสดีครับผม ตอนนี้ท่านกำลังรับชมการพาเทรดสด จากพ่อนกฟีนิกซ์นิกนิกนิก ประสบการณ์พาเทรด ไม่ต้องถามคุณภาพครับจอ โอ้โหแม่สาวน้อย กำไรอีกแล้ว
โอ้โห วันนี้อิ่มจุกๆ ทั้งลงทั้งขึ้น <laughs> เฮ้เฮ้เฮ้
ฝากกดไลค์กดแชร์วนไป กดไลค์กดแชร์วนไป
โอ้โห
สุดยอดจริงเลยอ่ะ โอ้โห โอ้พ่อนกฟีนิกซ์เองครับผม
โอ้โห โอ้โห นะครับนะ รีบมาเรียนให้ไวเลยทีเดียวนะครับผม
สุดยอดวิชาเหลาดอย
ปาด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  โอเค ladies and gentlemen นะครับผม รอบนี้เรามีเรียนนะครับผม อ้าวก้าวป้ายป้ายป้ายช้อปปิ้งฟ้าช้อปปิ้งฟ้า ปิดยกชุดเลยก็ได้
Ladies and gentlemen
นะครับผม โอเค โอเค
ตึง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 
มีความสุข มีความสุข เอ้ย yeah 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 yeah
สุดยอดเลยครับผม
โอ้โห